สวัสดีค่ะทุกคนคะ พบกันนะคะ ในรูปแบบของ การบรรยาย แต่ไม่ลงภาคสนาม <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ก็สำหรับ วันนี้นะคะ เราทุกคนเห็นประตู ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นที่ไหนเนาะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ เพราะว่าคนที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ มาที่นี่ เคยมาที่นี่แล้ว หรือว่าเห็นภาพต่างๆเนี่ย ก็จะรู้ว่าที่นี่คือวังจันทรเกษม ปัจจุบันก็เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทรเกษมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณแถวนี้เนี่ยมีเรื่องราวมากมายนะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์หลายๆพระองค์ สร้างขึ้นครั้งแรกเนี่ยในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชานะคะ พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของวังหน้า ในเวลานั้นก็คือสมเด็จพระนเรศวรนะคะ วังหน้าก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ วังหน้าคือวังจันทรเกษมนะคะ วังหลังคือวัง อ่า อะไร เดี๋ยวนะกี้พูดถูกไหมเนี่ย วัง วังหลังคืออะไรพี่มุก พี่มุกบางอย่างอะไรนะคะ เป็นที่ประทับของพระเอกาทศรส ซึ่งไปจะอยู่ตรงแถวๆบริเวณเจดีย์พระสุริโยไทยอะค่ะ วังหลังชื่ออะไรนะ วังอะไรพี่มุกอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ พี่จำไม่ได้นะคะ เพราะว่า เออ เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ลงไปดูเรื่องเกี่ยวกับวังหลังเลยเนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงวังหน้ากันก่อนนะคะ เมื่อกี้นี้ภาพแรกนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะจะเป็นประตูทางเข้ามาในส่วนของพิพิธภัณฑ์ พอลอดประตูเข้ามาเนี่ย มันจะต้องเดินเลี้ยวขวาไปนะคะ อ๋อ ลอดประตูเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นซุ้มของพี่เจ้าหน้าที่เขาก่อนนะคะ พี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยนะคะ อยู่ตรงนั้น เราก็วัดไข้ก่อน นะคะ แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นที่ทำการของเจ้าหน้าที่ที่เป็น นั่งๆกันหลายท่านนะคะ มีพี่ผู้หญิงนั่งกันหลายท่านเลยนะคะ ตรงนั้นไปซื้อบัตรตรงนั้นแหละนะคะ บัตรเข้าวังจันทร์นี่ ยี่สิบบาทนะคะ ทุกคน ตอนแรกกี้สับสนนะ วันนั้นไปแล้วก็ เอ๊ะ ไปแบบไปยืนมึนๆอยู่กลางสนามนะคะ สับสนเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าวังจันทรเกษมเนี่ยนะคะ มันน่าจะเป็นค่าเข้าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เอ่อ สามสิบบาท เพราะว่าด้วยความที่เราไปพิพิธภัณฑ์ที่ เอ่อ วังนารายณ์นะคะ แล้วก็ไปที่ ที่ไหนล่ะที่เขาเก็บสามสิบอ่ะ อ๋อ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเก็บสามสิบ ถ้าบัตรสีส้มๆมาเก็บสามสิบนะคะ แต่ถ้าบัตรสีฟ้าๆเนี่ย ถ้าเป็นพวกโบราณสถานวัดวาอารามสิบบาทนะคะ แต่ว่าที่วังจันทร์เนี่ย เอ่อ เขาเก็บยี่สิบนะคะ ยี่สิบ ชาวต่างชาติลืมดูค่ะทุกคนจำไม่ได้ นักเรียนฟรีมั้งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็บริเวณที่เดินเข้ามาปั๊บเนี่ยนะคะ เราจะเจอเป็น เอ่อ พระพาจตุรมุขนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เป็นตุ๊กตาจีนนะคะ เป็นตุ๊กตาจีน จะอยู่ตรงบันได ทาง ขึ้น เอ่อ บริเวณของพระพาจตุรมุข ที่พระพาเนี่ยจะมีทางขึ้นนะคะ เป็นบันไดเนี่ย เอ่อ เดินขึ้นไปด้านด้านบนเนี่ยนะคะ สองจุดนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเทียบเกยนะคะ แล้วก็รูปปั้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย อันเนี้ยเป็นตุ๊กตาจีนใช่ไหมคะ ส่วนบางที่ก็จะเป็นรูปสิงห์ อ่ะเนี่ย อันนี้เป็นรูปสิงห์ทุกคนเห็นไหม นี่ อย่างที่กี้บอกว่ามันจะมีบันไดทางขึ้นอย่างเงี้ย พอเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย พระทัพพาจตุรมุขมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเราใช่ไหมคะ เอ่อ เลี้ยวขึ้นไปปั๊บเนี่ยก็จะเจอเนี่ยสิงห์สองตัวน่ะยืน เอ่อ นั่งอยู่ตรง บันไดทางขึ้นทางฝั่ง ทิศเหนือของพระที่นั่งนะคะ แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นเทียบเกย แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็น บันไดทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะ อ่า พลับพลาจัตุรมุขนะคะทุกคน เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยแต่เดิมมันมีอยู่แล้วแหละนะคะ ตอนในสมัยพระมหาธรรมราชาท่านทรง เอ่อ สร้างวังจันทรเกษมเนี่ยนะคะ ให้กับ เอ่อ พระนเรศวรในครั้งนั้นเนี่ยนะคะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยจนเราเสียกรุงเนี่ยนะคะ วังจันทรเกษมเนี่ยก็ถูกทิ้งร้างไปนะคะ แล้วก็คงจะราบเป็นหน้ากองไปพอสมควร ทีนี้พอมาในยุคของพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย ก็ยังไม่มีการพูดถึงในเรื่องของการมาดูแลในส่วนของวังจันทรเกษมนะ ตอนนั้นยังนะคะ พอขึ้นในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ ในช่วงของรัชกาลที่สี่ ได้มีการมาเนี่ยบูรณะในส่วนของวังจันทรเกษมเนี่ยกันแบบ อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพระองค์ก็คงจะ คิดว่ามันน่าจะต้องมีการบูรณะขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการรำลึกถึง เพราะว่าเอาจริงนะคะทุกคนวังหน้าเนี่ยนะคะ วังจันทร์เนี่ยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา นั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรทีเดียวนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยประทับที่นี่เพราะอะไรรู้ไหม วังหน้าเนี่ยประทับตรงนี้ แล้วตรงนี้นะคะ ทางด้านหน้าเนี่ยมันจะมีคลองเขาเรียกคลองคูขือหน้า ขุดขึ้นในสมัยพระมหาธรรมราชานั่นแหละ ขุดเพื่ออะไร ขุดเพื่อที่จะเป็นการ คล้ายๆเหมือนกับว่าแม่น้ำป่าสักเนี่ยนะคะ ทุกคนมันจะมาทางวัดพิชัยใช่ไหม ตอนนี้เราก็ยังพูดถึงแม่น้ำในฝั่งของเอ่อตะวันตะวันออกกันอยู่นะคะ แม่น้ำป่าสักเนี่ยมันจะมาทางวัดวิชวัดพิชัย พอมาถึงตรงบริเวณโรงเรียนต่อเรือในปัจจุบันนี้นะคะ ฝั่งฝั่งตรงข้ามวังจันทร์เนี่ยมันจะมีเป็นผืนดินที่มันเป็นเกาะแยกออกไปจากเกาะกรุงศรีอยุธยา เขาเรียกว่าเกาะลอย บนนั้นมันก็จะมีวัดนะคะ มีวัดมณฑป วัดแค วัดข้าวสารดำ อะไรก็ว่ากันไป วัดงู วัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กี้ยังไปเดินไม่หมดนะ ไปแต่วัดมณฑป คือพระมหาธรรมราชาเนี่ยท่านทรงขุดคลอง ตรงบริเวณรอยต่อตรงไอ้หัวหัวมุมตรง ที่กี้เคยพาทุกคนไปยืนนะตรงนั้นอะ คือคืออ้อมเกาะลอยออกมานึกภาพออกใช่ไหมคะ คือทำให้เกาะลอยเนี่ยมันไปโดดเด่นของมันอยู่ตรงนั้น แล้วไอ้แม่น้ำป่าสักเนี่ยมันก็จะไปอ้อมทางฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของเกาะลอย ตรงนั้นนะเขาเรียกป่าสักฝั่งตะวันออก แต่ไอ้ฝั่งที่มันเข้ามาเลียบเลียบในส่วนของเกาะเมืองกรุงเกาะเกาะอยุธยาแล้วผ่านหน้าวังจันทร์น่ะเขาเรียกว่าคลองคูขือหน้า แต่ปัจจุบันนี้หลายท่านบางคนแบบรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะ อาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแม่น้ำป่าสักก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามันผิดไหมหรอ มันก็คงไม่ผิดมั้ง เพราะว่าจริงๆมันก็คือเป็นการเป็นการขุดคลองเพื่อเชื่อมให้แม่น้ำป่าสักเนี่ยมันมันไหลยาวออกมา แต่ในความเป็นจริงอะตรงนั้นนะเขาเรียกว่าคลองคูขือหน้า นะคะ แล้วก็พอเลี้ยวไปมันก็จะเป็นป้อมมหาชัยไง ใช่ไหมคะ ป้อมมหาชัยออกขึ้นไปอ้อมเกาะเกาะลอยขึ้นไปก็จะไปเชื่อมกับแม่น้ำลพบุรีที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงคลองที่อยู่เลียบ ตรงทำนบหัวรอใช่ไหมคะ วันนั้นที่เราขึ้นไปยืนดูตรงสะพานเหล็กอะ ที่กี้พาไปดูจุดที่เขามาขุดเพื่อที่จะเผากำแพงกรุงศรีเนี่ย ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นสามแยก มันจะมีแม่น้ำที่ถ้าเลี้ยวไปทางขวามือเนี่ยมันจะไปวัดสามวิหารได้เขาเรียกคลองบางขวด แต่ถ้าเกิดไปทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นคลองเมือง สามารถทะลุยาวไปออกนู่นเลยค่ะ ไปทะลุนู่นเลย แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ตรงแถวแถวเอ่อตรง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะกี้กำลังนึกถึงก่อนเดี๋ยวนะ คลองคูคลองเลียบเมืองเนี่ยนะคะ จากตรงบริเวณวัดแม่นางปลื้มใช่ไหมคะ ที่มันอ้อมหัวรอไปเนี่ย มันจะไปผ่านตรงวัดหน้าพระมงพระเมรุวัดเทิงท่าอะไรโซนนั้นอะ ทะลุออกไปจนประจบกับบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ตรงแถวๆบริเวณเจดีย์พระสุริโยไทยนั่นแหละนะคะ ทีนี้กลับมาในเรื่องของวังจันทรเกษมต่อค่ะทุกคนว่าความสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งเป็นที่ประทับของวังหน้า แล้วสมัยนั้นเนี่ยในยุคที่พระนเรศวรท่านทรงครองราชย์ท่านทรงเป็นวังหน้าเนี่ยนะคะ ตอนนั้นอยุธยาเรากรุงศรีอยุธยาเนี่ยยังใช้ตำแหน่งว่าวังหน้าอยู่นะคะ ยังไม่ได้ใช้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล จำได้ว่ามันมามีในตอนหลังนะคะคำว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยกี้ไม่มั่นใจว่าเริ่มในสมัยไหน แต่รู้แต่ว่าในสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตเนี่ยนะคะ ท่านไม่ได้ท่านเหมือนจะไม่ได้ตั้งวังหน้า แต่ในละครที่เราเคยดูกันที่ท่านหม่อมน้อยทำเรื่องศรีอยุธยาเนี่ยจะมีเจ้าฟ้าสุทัศน์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของ เอ่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ในเรื่องเนี่ยเขาระบุเลยว่าเป็นกรมพระราชวังบวรแล้วก็มีพระราชพิธีแต่งตั้งแบบเป็นทางการด้วยนะคะพี่ก็เลยคือไม่ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วคำว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ย น่าจะมีเริ่มใช้ในสมัยกรุงศรีแล้วล่ะนะคะ ตอนปลายนี่แหละ แต่เพียงแค่ว่าช่วงไหนนะคะ แล้ว แล้วในส่วนของตอน ตอนสุดท้ายก่อนจะเสียกรุงเนี่ยเรามีกรมพระราชวังบวรจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะจากข้อมูลนะอันนี้อันนี้ขอติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องการตั้งกรมพระราชวังบวรเนี่ยโอ้โหคงอีกยาว นะคะ เพราะว่าที่ที่มาที่ไปนี่มันค่อนข้างจะแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตั้งของเราเองนะเราไม่ได้คิดเองนะคำว่า ตำแหน่งวังหน้าเนี่ยคล้ายๆเหมือนเราจะไปเอาแบบจากทางพม่าเขามานี่แหละมั้ง คลับคล้ายคลับคลายจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทุกคนเอาเอาไว้ค่อยว่ากันค่ะทุกคนอ่ะทุกคนอันนี้วังจันทร์วังจันทร์กลับมากลับมานะคะโอ้โหพูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่องถึงบอกนะคะว่าพูดถึงเรื่องเอ่อถ้าจะพูดถึงเนี่ยเรื่องพวกนี้ทีไรนะบางทีมันพอมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราแบบมีทางแยกใช่ไหมคะมันก็จะไปเรื่อยของมันได้เลยเพราะว่ามันเรื่องราวมันเยอะจริงๆนะคะอยุธยาเนี่ยต้องพยายามบอกตัวเองว่ากลับมากลับมาก่อนเดี๋ยวพูดถึงพระที่พระพาจตุรมุขก่อน ตรงนี้น่ะที่ทุกคนเห็นภาพนี้นะคะตอนนี้กิกกี้ยืนอยู่ด้านบนแล้วนะคือเดินขึ้นมาข้างบนแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็น เป็นพื้นแบบนี้แหละค่ะคือยกขึ้นมาแบบสูงจากพื้นขึ้นไปอีกนะคะแล้วพอเข้าไปด้านในเนี่ย เราไม่ได้ขออนุญาตเข้ามาเพื่อถ่ายทำหรือว่ามาถ่ายวิดีโอใดๆเขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพได้นะคะแต่ห้ามเซลฟี่กับโบราณสถานกับโบราณวัตถุของเขาด้วยนะคะดังนั้นทุกคนก็เลยจะได้เห็นเป็นภาพนิ่งไป รูปแบบของพระพาจตุรมุขนะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบันไดขึ้นใช่ไหมคะทางด้านฝั่งทิศ ก็คือพูดง่ายคือด้านด้านที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบันไดสองข้างแล้วตรงกลางเป็นเทียบเกยใช่ไหมคะรอบๆก็จะมีในส่วนของรูปปั้นตุ๊กตาจีนเป็นรูปหินนู่นนี่นั่นนะคะแม้กระทั่งตรงบันไดทางขึ้นขึ้นไปตรงบริเวณของตัวข้างในเนี่ยนะคะด้านในของพระพาจตุรมุขเนี่ยนะคะอ่ะทุกคนเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมพูดพูดยังไม่ทันขาดคำทุกคนเห็นสีขาวๆตรงนั้นป่ะที่อยู่ตรงตรงตรงบันไดอ่ะอันนั้นก็คือสิงห์เหมือนกันนะคะก็จะมีรูปปั้นเยอะ แล้วก็พอเข้าไปด้านในปั๊บเนี่ยนะคะทุกคน ห้องทางด้าน เอ่อเอ่อเดินขึ้นไปปั๊บใช่ไหมคะทางขึ้นเข้าไปปั๊บเนี่ย ห้องทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะจะเป็นห้องจัดเกี่ยวกับเอ่อคล้ายๆเหมือนเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับ เอ่อพระพาจตุรมุขนี่แหละนะคะบอกถึงเรื่องราวว่า รูปแบบการสร้างอย่างเงี้ยสร้างยังไงไอ้มุกมุกมุกด้านนี้เป็นยังไงมุกแต่ละด้านแต่ละด้านเป็นยังไงหน้าบันทุกด้านเป็นยังไงที่มาที่โอ้โหยิบยิบยิบละเอียดยิบอะนะคะไปยืนอ่านเนี่ยก็จะรู้เลยว่าการสร้างพระพาจตุรมุขนะคะหรือแม้กระทั่งโลโก้หรือว่าพระราชลัญจกรต่างๆที่อยู่ใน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 ตัวของพระพาจตุรมุขเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆก็เอามาติดติดติดตามใจนะคะมีที่มาที่ไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของรัชกาลที่สี่เกือบทั้งนั้นนะคะเพราะว่าพระองค์เป็นผู้มาบูรณะครั้งใหญ่ในในครั้งในรัชสมัยของพระองค์นะคะเนี่ยค่ะทุกคนด้านในที่กี้บอกคือพอเราเดินขึ้นมาปั๊บใช่ไหมคะทุกคนเห็นซ้ายมืออะซ้ายมือเดี๋ยวจะเป็นห้องที่จัดนิทรรศการที่กี้บอก นะคะจะมีบอกด้วยว่าอาคารนี้ได้รางวัลจากสมเด็จพระเทพด้วยนะคะเป็นรางวัลคล้ายๆเหมือนเป็นการสร้างที่ ที่ยอดเยี่ยมอะไรประมาณอย่างเงี้ยกี้อาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะแต่เป็นประมาณประมาณอย่างนั้น เอ่อฉัตรขาวๆอันนั้นก็คือ เอ่อเศวตฉัตรนะคะเขาน่าจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น คือเราคนอย่างเราเรานี่ไม่ใช่จะขึ้นไปยืนได้นะคะทุกคนตรงนั้นมันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ท่านนะคะ แล้วพอเราพอเราเข้าไปด้านในปั๊บใช่ไหมคะทุกคนมันจะมีห้องด้านหลังอีกมีพระพระพระแท่นบรรทมของรัชกาลที่สี่อยู่ข้างใน นะคะแล้วก็มีห้องห้องอีกอ่ะมีห้องห้องห้องอีกอ่ะเพราะมันเป็นลักษณะของจตุรมุขอ่ะทุกคนนึกภาพออกไหมอ่าแล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็น โบราณวัตถุที่เขาเก็บมารวบรวมไว้นะคะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่สี่อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เก็บภาพได้เท่าที่เก็บนะคะแต่ว่า อย่างที่บอกว่าจุดเนี้ยเนี่ยนะอันนี้ใกล้มาหน่อย <laughs> ทุกคนเห็นกี้อยู่ในกระจกไหม อันนี้เขาคงไม่ด่าเรามั้งคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เซลฟี่นะก็กระจกมันอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะถ่ายก็ไม่เห็นเพราะว่าถ้าจะถ่ายไม่เห็นตัวเราในกระจกนะมันต้องเอาขาขาขาถ่ายไปใช่ไหมคะแล้วก็ถ่ายไว้นี่ไปแต่อันนี้ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะมันไกลมากนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังเข้าไปได้นะคะมันจะมีประตูทางคือสามารถเดินอ้อมเข้าไปได้อย่างที่กี้บอกนะคะแต่ว่า ขออนุญาตไม่ได้เก็บภาพด้านหลังมาให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเป็นเรื่องๆไปเพราะว่า ศิลปะวัตถุหรือว่าโบราณวัตถุทางด้านหลังเนี่ยล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเป็นตอนๆไปดีกว่าเพราะถ้าคุยทั้งหมดเนี่ยมันเก็บไม่หมดนะคะรายละเอียดนะคะทุกคน อ่าประมาณนี้ค่ะก็อันนี้คือในส่วนของพระพลาจตุรมุขที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทรเกษมนะคะนะอันนี้แค่พระพลาจตุรมุขนะและอันนี้ก็คือยังคุยไม่ละเอียดด้วยนะคะทุกคนนี่แค่แค่น้ำจิ้ม จริงๆแล้วถ้าจะคุยเรื่องพระพลาจตุรมุขเนี่ยมันเยอะกว่านี้อีกมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันก็ กว่าจะมาอยู่อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็มีการบูรณะกันมายาวนานนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่เขามีติดไว้นะคะก็เหมือนกับเป็น คล้ายๆเหมือน คือมาเป็นใจความสำคัญเลยอะทุกคนจริงๆตอนที่กี้ไปยืนอ่านอยู่นะคะ เอ่อข้อมูลในในแผ่นอันเนี้ยมันสามารถแยกย่อยออกไปได้อีกนะคะสำหรับคนที่อ่านหนังสือหรือว่าลงมีข้อมูลในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยเวลาพูดเรื่องเนี้ยกระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวนะคะป้ายอันเนี้ยสามารถคุยไปได้อีกน่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะคะประมาณนี้อ่ะโอเคค่ะทุกคนในส่วนของพระพลาจตุรมุขนะคะก็หอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจาะลงไปในรายละเอียดต่างๆนะคะอย่างที่บอกว่าศิลปะวัตถุหรือว่าโบราณวัตถุที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวังจันทร์รวมไปถึงในพระที่นั่งจตุรมุขแห่งนี้นะคะมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันไป โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ